วันนี้ใส่กางเกงของแบรนด์ Cosleaf ค่ะ ไปออกกำลังกายที่ทำงาน กางเกงดีมาก มีแต่คนชมว่าสวย อีกอย่างคือชอบตรงเนี้ย นั่งยังไงก็ไม่ปิ้นไม่ม้วน เธอเก็บพุงดีมาก พุงไม่มีแบบย้วย นั่งยังไงตูดก็สวย เลิศ สควอตยังไงก็ดูดี ชอบอะ มีกระเป๋าอยู่ข้างหลังแบบนี้ด้วยนะคะ ใส่มือถือได้ กางเกงเขาทำมาดีเป็นผ้าไนลอนบวกผ้าไลคร่าค่ะ ตัวนี้คือผ้าแบบมีความยืดหยุ่นสูงมาก ใส่ทำได้ทุกกิจกรรมเลย จะวิ่งจะเดินจะเล่นพิลาทิสออกกำลังกายเต้นแอโรบิกตัวนี้คือเอาอยู่ จะใส่เที่ยวเฉยๆก็สวยอะเธอมันยืด แล้วก็แบบเป้าเขาทำมาดีมาก เป้าเป็นแบบทรงสามเหลี่ยม คือเก็บทุกมุม แล้วแบบยืดแค่ไหนก็แบบจัดได้เลยนะคะ ใครที่ชอบ มี activity เยอะพิลาทิสตัวเนี้ยเราว่าดีเลยเอาอยู่ ถ้างานแบรนด์ตัวนี้เราว่ามีเป็นพันค่ะ แต่ตะกร้านี้ไม่ถึงนะ กดดูก่อนมีไว้ไม่เสียหายค่ะสาว